สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ปลื้มจิตหนึ่งเดียวในใจ สาวลูกยางเผย คือแรงบันดาลใจ ถือเป็นดาวเด่นแห่งวงการวอลเลย์บอลเวียดนามสำหรับ เฉินเวียดเฮือง นักตบลูกยางสาว ที่นอกจากเรื่องฝีมือในสนามแล้ว อีกหนึ่งที่ทำให้เธอกลายเป็นที่สนใจ นั่นก็คือความสวยสดใสของเธอนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยทีเดียวว่าเธอสวยโดดเด่นมากค่ะ โดยเธอเล่นในตำแหน่งบอลเร็ว ติดทีมชาติตั้งแต่รุ่นเยาวชน ก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบ และคว้าเหรียญเงินซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่บ้านเกิด รวมทั้งแชมป์อาเซียนกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่จังหวัดนครราชสีมา อย่างไรก็ตาม แรงบันดาลใจที่ทำให้เธอทุ่มเทกับกีฬาวอลเลย์บอล กลับไม่ได้เกิดจากนักกีฬาในบ้านเกิดของเธอ แต่กลับเป็นหน่องปลื้มจิตถิ่นขาว อดีตกัปตันวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนั่นเองค่ะ โดยเธอกล่าวว่า ปลื้มจิตคือราชินีของฉัน เธอเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันหันมาสนใจเล่นกีฬาวอลเลย์บอล และคิดว่าจะทำมันไปตลอดชีวิต โดยเธอได้เผยภาพถ่ายคู่กับปลื้มจิตถิ่นขาว ผ่านโลกออนไลน์ด้วยข้อความกินใจ สำหรับเฉินเวียดเฮือง ปัจจุบันเล่นให้กับตองติง สโมสรของกองทัพบกในลีกบ้านเกิด ซึ่งเป็นสโมสรที่ปลื้มจิตถิ่นขาว นักตบสาวลูกยางทีมชาติไทย เคยเดินทางไปเล่น